สวัสดีค่ะ วันนี้เวลาสิพามาเบิ่งบรรยากาศ หลังเวทีนะคะก็บ่เชิงหลังเวทีก็หลังเวทีแหละแต่ว่าข้างรถหมอลำนะคะว่า บรรยากาศมื้อที่มีพี่น้องหลายๆสิเป็นประมาณใดนะคะ ลองไปเบิ่งค่ะ วันนี้เรามาเล่นที่ หนองบัวแดงชัยภูมินะคะ วันนี้จะมีพี่น้อง ของแม่จีนะคะ แม่ไล่นะคะที่ ที่บ้านอยู่ชัยภูมินะคะเพิ่นเฮ็ดแนวกินมาให้ หลายอย่างว่าสั่นเทิงข้าวปุ้นเทิง กับข้าวแกงปลาหยังโอ้ยกินหมดคืนก็บ่หมด อันนี้แม่จีกำลังแกงปลานะคะแม่ไล่เอาปลามาฝาก โอ้ย แม่ไล่กำลังเอาปลามาฝาก แกงโดยแม่จีนะคะ มาเที่ยวกันทำผมให้น้องแป้งอยู่นะคะ อันนั้นน้องๆแฟนคลับนะคะ มือพี่น้องหลายกสิ อบอุ่นแบบนี้แหละค่ะแต่ว่ามือใดที่ไปเล่นมองที่บ่มีบ่มีพี่น้องเอาของมาฝากมาตอน กสิแบบเงียบเหงา ป้าแดง ฝากติดตามช่องวราพาเพลินด้วยนะคะ คลิปต่อๆไปก็จะมีแบบเบื้องหลังแบบสิละค่ะแล้วแต่อารมณ์วราไทยอย่างก็สิไทยลงให้เบิ่ง <laughs> วันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย